อันยองยังสวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact ค่ะ ก็มีการเปิด quest นะคะ ความปรารถนาแห่งน้ำบริสุทธิ์เฟส 2 มาแล้วนะทุกคน ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราทำส่วนที่ 5 ได้นะ ก็จะปลดล็อก สายธารแห่งชีวิต 2 นั่นเองค่ะ โอเค ถ้ามี quest ก็ต้องมีคลิปเนาะ คอนเซปต์นัดเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า quest นี้ให้ทำอะไร quest นี้แจกน้องอินโดรานะทุกคน อย่าลืมมาทำกันนะ นี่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  น่ารักเนาะ สายธารแห่งชีวิต 2 หลังจากช่วยเหลือเอนโดรามาในระยะหนึ่ง ในที่สุดคุณก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับต้นตอของปัญหาแล้ว อ๋อ มันเป็น quest แรกมันเป็น หาวายใช่ไหม โอเค โอเคเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ นำทางไปก่อน quest บอกว่าไงอ่ะ สำเร็จการท้าทายความเดือดดาลของบอสน้ำหนึ่งครั้ง แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วกลับไปโหมดคนเดียวเพื่อเล่น quest ต่อนะคะ โอเค อธิบายให้ได้เข้าใจแล้วล่ะ อันนี้เราไปตีบอสน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตตัดเนาะ จะได้มีความต่อเนื่องของ quest นะคะ เธอคือสายลับ อะไรที่มีชื่อเสียงและแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเรา แต่เธอกลับหนีออกจากนี้เพราะเธอยังต้องเฝ้านึกถึงเทพแห่งสาย น้ำตนก่อน ฉันเองก็ไม่สามารถกลับไปที่เวเนได้อีกแล้ว เพราะงั้นฉันจะบอกทุกอย่างให้เธอฟังแล้วกัน ในอดีตพวกเรา เคยกระจัดกระจาย อาศัยอยู่ตามแม่น้ำและทะเลสาบทั่วทั้งทวีป ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือสายลับในนั่นเอง อ่าฮะฮะเทพแห่งสายน้ำน่ะมีแผนอะไรอยู่หรออีก เทพแห่งสายน้ำตนก่อนน่ะไม่ได้มีแผนการอะไรหรอกนะ เธอแค่ต้องการให้ทุกคนบนโลกเชื่อมต่อกันเหมือนกับน้ำที่ไหลเชื่อมกันทุกที่ แต่ตั้งแต่ที่เธอจากไป อันนี้นะคะ หลายตัวก็ได้ตัดความสัมพันธ์กับนี้ไปนะคะ เช่นเดียวกับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เธอไม่ยอมรับเทพแห่งสายน้ำตนใหม่ และยังคงใช้ชีวิตตามความฝันวันวานต่อไป สิ่งที่เนต้องการเพียงแค่ผืนน้ำอันสงบ น่าจะเป็นชื่อเรียกของตัวเล็กๆพวกนี้แหละนะคะ น่าจะเป็นวิญญาณเศษเสี้ยวอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เนเน่ยังรับรู้ถึงการมาของฉัน และคิดว่าฉันเป็นมือสังหารจากนี้นะคะ เธอจึงแผ่ซ่านความชั่วร้ายออกมาทำให้น้ำมีรสชาติขม เพื่อที่จะกำจัดฉัน แต่ตอนนั้นเธอยังตัวเล็กและอ่อนแอมาก ไม่ใช่นี่ไพมอนนี่หว่า ทำไมเรนเดถึงต้องทำขนาดนั้นด้วยล่ะ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเนนั่นน่ะ เป็นเพียงแค่ถูกความคิดชั่วร้ายแทรกซึมเพียงนิดเดียว ก็สามารถพังทลายได้อย่างง่ายดาย ฉันชื่นชอบนี้มากเพราะเลย มากเลยต้องอาศัยกับสมัยน้ำกระโดดข้ามน้ำจากนี้มาจนถึงที่นี่ นอกจากมือสังหารที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วคงไม่พ้นนี่ตนไหนที่แน่วแน่เหมือนกับฉัน เอ๊ะ เทพแห่งสายน้ำเมืองน้ำหรอ ไม่ใช่แถวนี้หรอ หรือว่าไงวะงง ถ้าอย่างนั้นก็ฟังดูเก๋ใช่ย่อยเลยนะเนี่ย ไพมอนเองก็ถูกอาจุมาอะไรวะกัดแต่ไปทั่วทั้ง7ประเทศเหมือนกัน ถ้าเทียบกันแล้ว เธออาจจะยังตามฉันอยู่ก้าวหนึ่งอ่ะนะแฮ่ ฉันอธิบายให้เนี่ยฟังจนเข้าใจแล้วล่ะ รสขมของน้ำคงจะหายไปในไม่ช้าแล้ว ฉันยังถามด้วยว่าอยากจะหลอมรวมเข้ากับน่านน้ำของนี่ไหม อ๋อ พองั้นเธอเลยจะมาบอกลางั้นเหรอ ฉันมีอีกเรื่องที่อยากจะบอกน่ะ พวกเธอช่วยไปที่สปริงเวลเป็นเพื่อนกับฉันอีกครั้งได้ไหม อ๋อ ไปหาลุงคนนั้นใช่ไหม เอ้ยหามุมกล้องก่อน อะไรนะ ฟิตฟิตอะไรเนี่ย โอ้ ตกใจหมดเลย อ๋อ เอนโดราน่ะเรียนรู้สิ่งต่างๆในรวดเร็วมากนะ ไม่แปลกใจที่คุณจะตกใจหรอกนะ โอ้ แค่คิดว่าเอนโดราเรียกฉันว่าเฟยเหมือนกับเธอคนนั้นเลยนะ ในทุกๆวัน ในทุกๆวันจะมีเด็กคนหนึ่งเดินโซเซไปข้างหน้า เพราะอยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยตัวเอง และทุกสิ่งที่เขาได้พบล้วนหล่อหลอมเข้าเป็นกับเขาเช่นทุกวัน เด็กคนหนึ่งเดินเซไปข้างหน้า และไม่ใช่ นี่เสียงคุณแก่นี่หว่า แล้วก็ยังคงเดินเช่นนั้นไปตลอดทั้งชีวิต ฉันรู้จักบทกวีนี้ ชีวิตของเรากับพวกเธอนั้นแตกต่างกันมาก ดังนั้นในตอนที่เรามีชีวิตอยู่อาจจะมีหลายสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน แต่ชีวิตของเราก็เหมือนกันหมด เราทุกคนต่างไหลลงสู่มหาสมุทร และได้พบกับสิ่งใหม่ๆ ในโอกาสใหม่ๆระหว่างทาง ดังนั้นเธอจึงบอกว่า เมื่อดวงดาวบนฟ้ายามค่ำคืนมอดดับลง ทั้งสายน้ำและความฝันทั้งหมดจะหลอมรวมอยู่ในมหาสมุทรเช่นเดียวกัน เมื่อถึงตอนนั้นเราก็จะได้พบกันอีกครั้ง ชีวิตยังคงเดินไปข้างหน้า ขอให้เธอจงก้าวต่อไป อย่าได้หยุดอยู่กับที่ ฮ่าฮ่าฮ่า สมกับแล้วที่เป็นเธอยังคงมีน้ำเสียงเหมือนกับเด็กเลยนะ ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ ขอฉันอยู่คนเดียวเงียบๆเถอะนะ งั้นอาจูมาเรากลับไปรายงานให้กับแคนนอนรู้กันเถอะ อ๋อ เจ้าของ quest นะคะ คนแรก ต้องมามุมนี้สิ โอ้ พวกเธอกลับมาแล้วเหรอ ฉันเดาว่า ถ้าเป็นพวกเธอออกโรงแล้วก็ทุกอย่างต้องแก้ไขได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้วสิคะ รสขมของน้ำน่ะหายไปในอีกไม่กี่วันนี้แหละ โอ้ ฉันเข้าใจแล้ว ถึงแม้ว่าต้นตอปัญหาจะหมดไป แต่ก็คงต้องให้เวลาน้ำทำความสะอาดตัวเองมันสักพักอะนะ งั้นฉันจะแจ้งทางกิลด์นักผจญภัยว่าเคสนี้ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องขอขอบคุณทั้งสองมากเลยนะ อ่ะ จบแล้วเหรอ ไหนอะมุมไหนมุมนี้ละกัน วิธีแสดงความรักของพวกเราคือการใช้น้ำของทั้งสองฝ่าย มาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เอ๊ะ ทำไมฉันคิดไม่ดีเลยล่ะ 18 บวกจัง ด้วยวิธีนี้จิตใจและความคิดต่างๆ ก็จะสามารถเข้ากันได้อย่างสนิทใจ แต่การเข้าใจชีวิตอื่นๆในโลกไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้น ฉันเลยต้องสำรวจศึกษาเลียนแบบและจินตนาการถึงรูปแบบท่าทางของสัตว์ พูดได้ว่าลักษณะท่าทางของพวกมันนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรานั่นเอง โห พูดเหมือนว่าการเฝ้าดูแม่น้ำที่ไหลรินจะทำให้เอนโดราเริ่มมีความคิดที่ลึกซึ้งมากขึ้นนะ เมื่อก่อนฉันไม่เคยคิดเลยว่าต่อไปจะใช้ชีวิตยังไง ฉันแค่คิดว่าขอให้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับนี้เท่านั้นก็พอแล้ว แต่ว่าเนี่ยดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ แค่รอให้น้ำสะอาดและกลายเป็นน้ำเสียเท่านั้น เพราะงั้นสิ่งที่เธอเลือกคือจะมากับฉันใช่ไหมล่ะ อุ๊ยเหมือนโปเกมอนจังเลยว่ะ ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเป็นในเน็ตหรือผู้ที่อยู่ในสปริงเวลต่างก็ไม่ต้องการให้ฉันเดินตามรอยของพวกเขา แต่พวกเขาคงจะเกลียดชังชีวิตในเฟอร์เนมากกว่านะมั้ง อ๋อ ชีวิตของพวกเขาน่ะยอดเยี่ยมมากเลยนะ ไพมอนก็เลยไม่สามารถ ให้คำแนะนำได้ แต่ไพมอนว่าขอแค่ใช้ชีวิตได้มีความสุขก็พอแล้วล่ะมั้ง ฉันก็เลยตัดสินใจเลือกเส้นทางที่จะไม่เคยใครเลือกมาก่อน เพราะการที่ได้ร่วมเดินทางกับพวกเธอฉันมีความสุขมาก ต่อจากนี้ไปฉันเลยอยากมีความสุขแบบนี้ทุกวัน อุ๊ยทำไมมันเหมือนโปเกมอนโกตอนที่เราจะจับโปเกมอนแล้วมันไม่ยอมมาและสุดท้ายมันก็มากับเรานะคะ ยอมเข้าโปเกบอล ฉันอยากร่วมเดินทางกับเธอน่ะไปดูดอกไม้ผลิและก้อนเมฆบนท้องฟ้า ก่อนที่กระแสชีวิตจะสิ้นสุดและไหลลงสู่ทะเล ยินดีต้อนรับเธอสู่ครอบครัวของเรานะคะ อ๋อ อย่างนั้นหมายความว่าสิทธิพิเศษในการเดินทางไปทั่วประเทศทั้ง7กับอาจุมาก็ไม่ได้มีแค่ไพมอนคนเดียวนะสิ <laughs> โอเคเรียบร้อยนะคะ ในที่สุดเราก็จับน้องเอนโดด้าได้แล้วนะคะทุกคน น้องยอมเข้ามาโปเกมอนแล้วนะคะ บทพูดแบบโปเกมอนโกโปเกมอนชัดๆเลยอ่ะ โปเกมอนจริงๆไหนดูหน่อยดิ อันนี้ขี้สงสัยที่อยากเรียนรู้อยากเห็นทุกสิ่งบนโลกไม่แน่มาเข้ากันได้ดีก็ได้นะคะ ก็อ๋ออันนี้เหมือนเดิมนะคะ น้องมาแล้วนะคะทุกคน บุ๋ม บุ๋ม น้องบุ๋มบุ๋มนะคะ บุ๋ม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  น่ารักน่ารักจังโอ้ยน่ารักเนาะทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราขอไปตรวจสอบ quest แป๊บหนึ่งนะว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม โอเคเรียบร้อยนะคะ ถ้าสำรวจทั้ง5ก็จะได้น้องไปเลย จบแล้วเหรอ quest สั้นดีจัง เหมือนเป็น quest คั่นเวลาเลยเนาะ และอีเวนต์ต่อไปคืออะไรอ่ะ มันจะขึ้น patch 1.5 เลยใช่ไหมทุกคน หรือว่ายังไงอ่ะ ว้าว น่าสนใจเหมือนกันเนาะ รู้สึกว่าเกมเดินเร็วนะช่วงนี้ รู้สึกเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าเดินเร็วเดินช้าไม่รู้แต่รู้สึกว่ามันเดินเร็วอยู่นะเกมนี้ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สำหรับใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันที่แฟนเพจ Facebook AJUMMAS Channel ด้วยนะคะ เวลาจะมีอะไรก็จะอยู่ที่แฟนเพจทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง อย่าลืมไปทำ quest เอาน้องกันมานะทุกคน บ๊ายบาย